กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านนะฮะยินดีต้อนรับสู่ช่องตัวเกมอยู่ผมนะฮะเกมสามก๊กใหม่มาแล้วนะฮะก่อนจะไปเล่นเกมใครมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยแนะนำร้านไปท็อปอัพนะฮะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้องท็อปอัพมีทุกเกมให้ท่านเลือกเติมนะฮะไม่ว่าเป็นเกมใน store ไทยใหญ่ๆมีหมดทุกเกมไม่ว่าจะเป็น Wuthering Waves สเตโซโลคาบา พับจีฟรีไฟ อาร์ วี มิชชั่นทุกวันหกไคซาเรียเกนชินแพ็กอีกเยอะแยะมากมายนะฮะรับเติมร้านเราแล้วก็เซเว่นไนท์ที่จะเปิดวันที่สิบแปดนี้เดี๋ยวเติมร้านเราได้นะรอแพ็คโปรโมชั่นก่อนนะฮะสำหรับวันที่สิบแปด Seven Knights นะฮะไลน์แอดเฟซบุ๊กเว็บไซต์ตามนี้นะ ไอ ดี Pass กับแอปแล้วก็ Gmail นะตามนี้เลยนะฮะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้องทำอัพไม่มีการ refund แน่นอนลิงก์ใต้คลิปเช่นเดิมนะรับผิดชอบทุกแพ็คนะครับผมอ่ะมาถึงเราจะเอาตัวผู้ชายหรือตัวผู้หญิงนะผมเอาผู้ชายแล้วกันนะฮะก็ตั้งชื่อแล้วไปนะก็เป็นสามก๊กเวอร์ชั่นใหม่ล่าสุดเลยนะก็มาพร้อมโค้ดแจกอย่างตรึมเนี่ยมาถึงช่วงแรกแล้วก็กวนอูกับเตียวหุยนะครับผมสู้กับโจรผ้าเหลืองนะฮะตามนวนิยายเลยนะฮะโอ้ยเตียวหุยแรงนะไฟลุกเลยดูดิ skill สวยงามครับผมไปเยี่ยงนะฮะเดี๋ยวดูกวนอูนี่ก็มังกรนะครับผมเนี่ย cutscene skill สวยงามเนี่ยโอ้โหแรงจัดยังไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe เป็นแรงใจให้กันด้วยนะฮะไม่อยากพลาดเกมใหม่ๆกดกระดิ่งแจ้งเตือนไปด้วยนะครับผมไปนี่น่าจะเป็นจูโล่งนะครับไม่ใช่ดิไม่ไม่เหมือนวะเนี่ยไม่เหมือนจูโล่งมันเป็นภาษาเวียดนามนะ store เวียดนามนะผมต่อ วี พี เอ็น โหลดเอานะใครไม่สน store นอกก็โหลดได้เลยครับเวียดนามนี่ต่อง่ายตั้งแต่สมัย อาร์ วี แล้วนะฮะน่าจะเป็นจูโล่งนะไม่ใช่จูโล่งหรอกเป็นทำเหมือนจูโล่งมาแจกให้เราเล่นเฉยๆเป็นจกก๊กนะฮะนี่ตัวหลักเราอยู่ข้างบนนะฮะอ่านี่คูณสองอันนั้นไม่ใช่โขงเบ้งนั่นน่ะ <laughs> ไออย่างคือนี่ใช้ไปก่อนครับสามตัวแจกนะฮะมาแล้วเจอแล้วบอสตุ้มไปเยี่ยง โอ้ยนี่จูโร่ของจริงเนี่ยตัวนี้ ร่างแรกครับนี่เท่ด้วย อันนี้ของจริงนะจูโร่สวยเลยตัวนี้ ลองปรับแนวนอนดูนะว่าได้ไหมก็ไม่น่าจะได้นะ นี่ผมลองดูแล้วจะเป็นฉากซ้ายขวานะ อ่ารายการปราบโจรผ้าเหลืองเรียบร้อยนะ ข่าวถึงหูท่านฮ่องเต้นะ มีคอนส่ง cutscene ให้ดูด้วยนะครับ ข้ามไปขี้เกียจดู อ่าต่อไปก็ด่านใหม่ครับผมมาที่ฉาก หน้าแล้วของเกมนะก็ กาชาฟรีหนึ่งตัวนะครับผม น่าจะเป็นตัวแจกนะฮะ แจกตัวทองนั้นจะเป็น จำชื่อไม่ได้แล้วไอ้ตัวนี้ กวนเป่งหรือเปล่า กวนเป่ง ไม่รู้ว่า แก๊งเรามี ก๊กสี่สี่ตัวแล้ว เอ้ยเชิงแรงครับ โอ้ฟันเราเก็บเลือดน้อยแล้วก็ต่อเนื่องได้ด้วยนะครับผม เออตัวนี้เชิงคือนะ เป็นตัวแจกนะแต่ทุกคน อันนี้เป็นกล่องไอเดนนะครับผม เป็นรูปธง นี่ก็จัด อ๋อเป็นตัวทองนะครับผม แจกตัวทองมาเลยนะ ถ้าเป็น store ไทยก็ไม่รู้จะแจกอะไร <laughs> อ่าอัพเวลอัพขั้นนะครับผมแล้วก็ skill เปิดนะฮะ ลั่นกองรบไปต่อครับผมด่านใหม่ ก็ถือว่างาน artwork ก็ดีนะฮะ มีใบไผ่หล่นลงมานะฮะมีไอหมอกฉากไม่แข็งนะ ใครชอบสามก๊กไม่ควรพลาดนะฮะ โหลดได้เลยลิงก์ใต้คลิปเช่นเดิมนะฮะ ไอตัวหลักเราไม่เห็นใช้สกง skill นะนี่เปล่า นี่มีตัวนี้ก็เก็บ เลือดน้อยได้ไวแน่นอนนะ มันน่าจะใส่โค้ดได้แล้วนะ ด่านสองแล้วเนี่ย โอเคนะครับ มา ได้เวลาใส่โค้ดนะฮะเหมือนเดิม เยอะอยู่นะโค้ด ยังไม่เลิกสอนครับผมยังสอนอยู่ ได้แล้วสิบใบ อ่านี่ครับสิบใบฟรีของการสอนนะดูดิจะได้อะไร จุดลีน่าจะอยู่ตรงนี้แหละ เฮ้ยทองมาท่าน น้องแว่นนะฮะทำอะไรได้ไม่ทราบ เป็นผู้หญิงด้วยนะฮะ ยังสอนอยู่อีกครับผม นี่เรามาทั้งก๊กเลยนะฮะก๊กเขียวนะ จกก๊กของเรานะ อ่าสองขีดห้าเลิกยังยังครับผม สอนต่อฮะสองขีดห้า โอ้โหตัวนกผู้หญิง ตีหมู่แรงมากเลยครับโหดจัด อ่ะ สองขีดเจ็ดเลิกสอนฮะไปรับของก่อนนะฮะ เป็นตัวเลทด้วยนะแจกตัวตู้เลทมาเลยนะผม ใช่ไหมน่าจะแจกของหรือเปล่า นี่ฮะใบมาอีกสองใบ นี่ฮะเอ้ยไม่ใช่ใบเดียว อ๋อกดตรงนี้ได้ครับผมกดเลื่อนไปข้างหน้า อ่าหมดแล้วหมดเลยเอายังครับผม <laughs> มีอยู่สี่อันนะ อ่าความคืบหน้า นี่กดตรงนี้รับได้ อันนี้ อ่ารับของวันแรกนะฮะอันนี้ที่สอง รับอีกสิบใบนะฮะ อันนี้โหลดเสร็จแล้วรับของได้ตรงนี้นะครับ จุดแดงๆรับให้หมดนะเออเวลาเล่น store นอก หรือไม่เข้าใจก็สมัยนี้เรามีมือถือ สองสาม เครื่องกันอยู่แล้วก็แปลเอาได้นะครับ อันนี้ซองจดหมาย อ่าต่อไปใส่โค้ดนะฮะ ใส่ตรงไหนวะ อ๋อนี่ไงมันเขียน gift code นี่ ภาษาอังกฤษ อ่าโค้ดแรกใส่ไป ได้เศษตัวนี้ห้าสิบเศษนะฮะหนึ่งตัวนะครับผมโอ้โหแจกเยอะว่ะ store นอก วี พี หกหกแปดแปดเก้าเก้าเนี่ยยอดนิยมของเรา นี่ได้อาวุธนะฮะ เฮ้ยใบกระชาไม่มาวะ ไม่มีใบกระชา วี พี นะ เดี๋ยวอันนี้อีก น่าจะมีอยู่นะ เดี๋ยวผมใส่ไปเรื่อยๆก่อนนะ ใครชอบกวนเอ่ออันนี้มาแล้วใครชอบสามก๊กนะครับไม่ควรพลาดเลยนะครับ เป็นแนวตั้งที่ภาพสวยมาก skill ดี ซี จี มีด้วยนะ มีเรื่องมีราว เนื้อเรื่อง ซี จี skill นะ เอฟเฟกต์ skill นะสวย เฮ้ย ใบกระชามันได้น้อยจัง ได้อีกสองใบนะฮะ อย่าบอกนะว่า แต่เรารับรับในนั้นก็ได้อีกสิบใบ อ่ะ อันสุดท้ายครบแล้ว ประมาณ เดี๋ยวไปไม่นับนะไม่นับใบกระชาที่เราได้สิบใบ ก็ประมาณสิบ สิบใบนะครับ จูล่วงกวนอูเตียวหุย มาเฉียวลิโป้มาเหอะ <laughs> ได้ทองอีกแล้ว โอ้โหตัวปลอมนะฮะสาม skill โอ้เวรกรรมเนี่ยชีวิต เกลือยันสโตนอกเลยนะ เฮ้ยได้ซ้ำตัวแจก โอเคนะครับเวรกรรม มันแจกเศษตัวนี้ เดี๋ยวดูก่อนนะเอาออกยังไงเศษ นี่เอาออกตรงนี้อ๋อไม่ใช่อันนี้รับของ อันนี้รับเพชรนะข้างบน มันเอาเศษออกยังไงวะในกระเป๋าเรา นี่ไง ได้ซ้ำ เวรกรรมนะฮะ <laughs> ตัวอื่นมีเยอะแยะถ้าตรงนี้มันไม่ได้ก็ต้องรีนะครับผมต้องรี ไม่รีไม่ได้หรอก มีใส่อาวุธนะฮะ เดี๋ยวอัพดาวมันคงสอนนะอันนี้ยังไม่อัพไม่ได้นะ เดี๋ยวเรามาใส่อาวุธตัวนี้ด้วย ของแท้ต้องมีสี่ skill นะ นี่ปลดล็อก skill เลยเพราะว่าทรัพยากรได้เยอะ แล้วก็ใส่อาวุธนะฮะ ไม่มีแล้ว อัพดาวต้องใช้ตัวอะไรก็ได้ครับห้าดาวหนึ่งตัว มันล็อกอยู่นะ แสดงว่าอันนี้ก็ห้าดาวอะไรก็ได้นี่ตรงนี้มันเปิดแล้วอยู่ ไปลุยก่อน นี่ตัวใหม่ลงมานะฮะ ตัวนี้ออกไป ตัวที่เคยใช้แล้วเอาออกไปนะฮะ ลุย โอ้โหตัวเดียวเหมาหมดเนี่ย ก็ถือว่าเป็นสามก๊กที่เอาเรื่องเนี่ยภาพนี้แจ่มจัดนะ ตัวแจก ให้มาก็ฟาร์มไวก็ประมาณนี้ครับลิงก์เดี๋ยวผมทิ้งใต้คลิปแล้วก็โค้ดด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับผม